สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โอเลี้ยง เชิญยิ้ม ร่ำไห้กับโชคชะตาชีวิต เพื่อนๆแห่เป็นห่วง ตลกชื่อดังที่ชีวิตไม่ตลกอย่างที่ทุกคนได้เห็น โอเลี้ยง เชิญยิ้ม ที่ทำเอาหลายคนตกใจหนัก เมื่อเห็นข่าวว่าขายทรัพย์สินหมดเกลี้ยง ไม่เหลือเงินในบัญชีแม้แต่บาทเดียว ยอมขายดวงตาข้างละ แปดล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น ซึ่งล่าสุดโอเลี้ยง เชิญยิ้มมาร่วมให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์เผยว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วไม่มีอะไรให้ขายแล้ว งานการก็ไม่มี เงินก็ไม่มี หมดหนทางแล้ว สองปีเต็มๆที่เจอสถานการณ์นี้ เราใช้ไปหมดแล้วของเก่า ขายไปหมดแล้ว รถ บ้าน พูดถึงขายดวงตา ไปถามมาว่าเขาบอกขายได้ ถ้าเกิดขายได้ก็จะขาย แต่จะขายข้างเดียว ที่เป็นข่าวเพราะว่าผมไปพูดในไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ของพี่ แล้วก็พูดคุยว่าถ้าดวงตามันขายได้ ผมจะขาย ใครจะซื้อประมาณนี้ ขาย แปด ล้านข้างเดียวตอนนั้นคือผมรับผิดชอบคนเดียวทั้งหมดเลย ค่าน้ำค่าไฟ และค่าเทอมลูก ที่จะมาถึงนี้ด้วย ทุกวันนี้ก็มีเงินที่พอมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ แล้วไปยืมเขามาบ้าง ยืมเขามาใช้ ยืมเขามากิน บางทีก็ไปขอเจ้านายบ้าง ลูกพี่บ้าง แต่ขอบ่อยก็ไม่ไหวอายเขา ตอนไปเอ่ยปากขอยืมเงินเพื่อน ก็โดนดูถูกกลับมา เล่นตลกมาไม่รู้จักเก็บ เห็นมีงานเยอะแยะ มีงานเยอะแล้วไง ค่าตัวแต่ละครั้งเราไม่ได้เรทสูง เราเรทกลางๆถูกๆ ไม่ได้มีมากมาย ได้มาใช้ไป เขาบอกว่าเชิญยิ้มทุกคนรวยทุกคนส่วนมาก ทำไมมึงแย่กว่าเพื่อนวะ ประมาณนั้น ถ้าย้อนไปในอดีต งานอูฟูมาก รายได้กลางๆ ได้มาใช้ไป ค่าใช้จ่าย ค่ารถ ต้องผ่อนบ้านอยู่ ค่าเรียนลูก เราก็ดูแลคนเดียว ค่าใช้จ่ายจิปาถะทุกอย่าง มันก็เลยได้มาใช้ไป และการได้มาใช้ไป เท่ากับพอดีกับรายได้ รายจ่ายก็เกิดหนี้สิน เพราะยืมมาใช้ชีวิตประจำวัน เพราะช่วงหลังไม่มีเงินเก็บ ก็ยืมมาจ่ายค่าบ้าน ค่าไฟ ค่ากินบ้าง หลังๆก็ไม่รู้จะยืมใคร อายเขา ถามว่าหนี้ตอนนี้มีเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีส่วนกลางของหมู่บ้าน ที่ยังไม่ได้จ่ายติดเขามาสองปีแล้ว ไม่มีจะจ่าย แล้วเราก็เครียด นี่มันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าต่อไปเราจะเอาที่ไหนมาใช้เขา เราคิดอย่างนั้น มันไม่มีรายได้เข้ามา คือยืมมาแล้ว เคยโดนเจ้าหนี้มาทวง ก็ขอเขาผัดไปก่อน บอกขอเวลา รอโควิดหายก่อนค่อยว่ากัน ตอนนี้เจ้าหนี้มาทวงแล้วต้องไปหยิบยืมเงินเขาก็จุกอกเหมือนกัน ไม่รู้จะโทษใครก็โทษตัวเอง เราต้องยอมรับตัวเอง ยอมรับสภาพว่าเขาดูถูก ก็เขาดูถูกช่างมัน เราเป็นจริงนี้ไปโทษใครได้ เพราะมันมีส่วนว่าเราบริหารจัดการยังไม่เก่ง ยังไม่รู้ว่าจะจัดระบบแบบไหน พอได้มาก็ใช้ไป ไม่รู้จักวางแผนระยะยาว มันก็เป็นแบบนี้ และตอนนี้ก็ไม่คิดขายลูกตาแล้ว อยากเห็นอนาคตลูกมากกว่า ซึ่งหลังจากมีข่าวออกมาแบบนี้ ก็มีพี่น้องในวงการติดต่อมาช่วยเหลือบ้าง อย่างถั่วและเชิญยิ้ม นายกโอบะ ก็ให้กำลังใจ หลายๆคนก็โทรมาให้กำลังใจจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ